สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ได้เวลามาหาเห็ดมาเก็บเห็ดแล้วค่ะไม่ต้องไปไกลเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทุ่งนาเราก็มีจ้ะ เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ้ง ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อขาวๆอักลากอยู่นี่เด้อ เห็นบ่จ้ะ ขาวๆอักลากน่ะแม่นเบิดเลยนะพี่น้องจ้ะ นั่นคือเห็ดจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเก็บอยู่แต่ว่าตอนนี้เก็บ ส่วนทางนี้ก่อน หมองเก้าที่เคยขึ้นที่เคยออกกับพี่น้องจ้ะมันบ่ออกเลยจ้ะปีเนี้ยบ่ทันได้ขึ้นอยู่ แต่ว่าตรงนี้ปีที่แล้วบ่บ่เคยเกิดด้วยจ้ะเนี่ยแถวนี้บ่เคยเกิด พี่มอดเราเอาอัน ไอ้นั่นมันไว้เอาเชื้อมาถิ่มไว้มันเลยขึ้น อืดอืดมาซะนี่ อุ้ยหอมใช่ปะ ให้พี่น้องนี่ มึงดูล่ะ ดอกพวงงามๆผุดซบลบอยู่พี่น้องเอ้ยเทิงๆผุดอ่ะ เห็นบ่น่ะจ๊ะ เห็นบ่ เอ้ยผุดละอีกอ่ะพี่น้องอยู่เงาต้น ผงชูรสน่ะนี่มึง มึงเห็นไปเนี่ยเนี่ย
เออเห็นแล้ว
พี่น้อง ให้มันเก็บเห็ด เพียอีกครั้งหนึ่งเอ้าอีสวยเลยค่ะ คือถือถ้วยกาแฟยางมาแล้ว มันคือมัน กันไกลอยู่นะมันมันติ
เออกันไกลอยู่นั่นละ
อืมมึงดูล่ะพี่น้อง
ถ้ากันไกลมันตัดเอามันมันกับนี่นะมันมีดก็คือดีเลยดอกเพียงดอกเออเขาก็ทำ
ติ เออเจ้าของอ่ะพอดีแล้วเจ้าของได้เชื่อนไปน้ำ มึงมันเก็บอยู่นั่น เดี๋ยวสิพายาง เลาะทางนี้อีก เห็นบ่นะพี่น้องเห็นบ่จ้าขาวหลากกัน นี่แมนเบิด อยู่หม่องหากใหม่นี่แมนเบิด อุ้ยดอกน้อยๆกำลังขึ้นกระไรจ้ะซบลบอยู่พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก่อน นะ สะออนเว้ย อาจจะยังไม่เยอะ เหมือนปีที่แล้ว แต่ปีนี้ก็ยังมีมาให้เก็บอยู่พี่น้องจ๋านี่ ยังมีมาให้เก็บอยู่จ้า อาจจะไม่เยอะเนาะ เห็ดปวกใหญ่กับพันได้เกิดบ่ทันได้ออก ไปเบิ่งดูมันเก็บแค่เดียวองใดมันเก็บอยู่หม่องเดียวมันได้พอสามดอกวะพี่น้องไปเบิ่งกันเหรอ อืมพี่น้องเบิ่งนี่
เอามือหยิกออกก็ได้ดอกเฮ้ยเดี๋ยวกว่า
เดี๋ยว เอามือออกค่ะเออ โอ้ย
ใส่ถุงยางได้มั้งกว่า
เหงื่อสัตว์ด้วยฉันอื้อว่ะ มึงเหลียวมึงเหลียวเบิ่งลงข้างล่างดูล่ะ เห็นบ่น่ะ
อืมจังหวานดูเห็นแล้ว
เอาพี่น้องเดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงซอยมันก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อีกเทีนึงเนาะจ้ะเนาะตอนเขาไปเก็บมุมพูน พี่น้องจ้ะบ่ได้เก็บน้ำเขาหรอกเขาบ่ให้เก็บเจ้าของวินน่ะ เขาว่า ญาติไปล้มไปแรงอีกเขาบ่ให้เก็บพี่น้องเมื่อเขาเก็บมาโอ้ลุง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  ได้แต่นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ว้า มึงดอกเห็ด มันก็บ่เชิงว่าน้อยเด้อเนาะจ้ะ
อืมก็บ่มีนะ
มึงดูล่ะอู้ ในกอข้าก็เกิดไหมพี่น้อง มาเด้อผู้ใดได้อยากอัน อยากปวดเอวก็มาก้มเก็บเห็ดอันปวกน้อยน้ำกันเนี่ยพี่น้องเห็ด
ว่าเด้อไว้ว่าอยู่มันอยู่บนมือบ่
อันบ้านพวกเจ้าเอิ้นเห็ดปวกหยังก็ บ้านเตยเอิ้นเห็ดปวกอัน เห็ดปวกไก่น้อยจ้ะเห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกข้าวสารนี่แหมพี่น้อง เห็ดปวกข้าวตอกแตกนี่แหละเพิ่นเอิ้น บางพื้นที่เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะแต่ว่าทางบ้านเตยเตยเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยจ้ะ โอ้กระดอกใหญ่ดอกงามอยู่เด้ล่ะพี่น้องมึงดูล่ะพี่น้องโอ้บ่ได้ว่าเป็นเด้พี่น้องมึงดู มันก็บ่แม่นว่าดอกน้อยเด้เนาะจ้ะมึงดูอุ้ย
นี่ล่ะดอกเห็ดนี่
เห็ดปวกไก่น้อยเนาะแต่ว่าเจ้าของคือใจเย็นเก็บ
ไม่เฮ็ดจังได๋บ่เย็นเดียวได้มันอยู่
มื้อนั้นแต่ก่อนฉันก็ใจเย็นเก็บเพื่อนมันหลายๆนะ
อืม บางทีคันอันคันเริ่มได้หลายแล้วเริ่มมี
สะอ่อนวะนะ เมียเราจะขี้ข้านแล้วติ
ละบรรยากาศมันน่ะเป็นอยู่
ว่าพี่น้อง
แต่ว่านี่มันมันก็มีเป็นยอมแย้มพอเฮานั่นคันแม่นหลายคักนี่ว่าเด้อ
มีมายอมมาแยมจ้ะมันบ่ทันได้ขึ้นหลายพี่น้องจ๋ามันหัวก็ขึ้นมื้อนี้มื้อแรก ฮะอีกหม่องนึงเนี่ย ขาวลากอยู่นะพี่น้อง ให้หมู่เขาไปเก็บ ตื่นบ่ไปเก็บ อยู่กอข้ามั้งนี่เมื่อกี้มันขึ้น โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเก็บเลาะพุ่นอีกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวน้ำกลนกันไปจ้ะ อาทิตย์คน พี่น้องจ๋าเอาเก็บแล้วได้สำนีแล้วพี่น้องจ๋าอันมันดอกน้อยอยู่เนาะจ้ะปล่อยมันไว้ก่อนอีกมือสองมือจะค่อยมาเบิ่งกันมื้ออื่น จะค่อยมาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันสิ ขึ้นให้เฮาอีกบ่
ก็บางเที่ยก็อ้าไอ้ไอ้มื้อนี้ฝนตกบ่อ้ายแล้วคนพาลาวไปเนาะคนคนอีสานเนาะ
ดู
แต่พอซั่นน่ะก็ก็สิมีการว่าอัน ตัวอ่อนเนาะ ชีวิตก็มีอยู่ในคลิปสนิทเลยเฮ้ยตื่นเต้นน้ำเขานะ มีตัวตนบ่ได้ยังว่ากูเป็นคนใจอ่อนเดียว
เอา หางนกฉันมาตกคือมาตกอยู่นี่ ผู้ใดไม่เฮ็ดหางนกฉันตกคะ
โอ้ยก็ล้มแล้วสู่พอถึงเวลามันก็ตกธรรมดาแล้ว
ล้ม นี่แหละครับพี่น้องจ้าได้แล้วเนี่ย
บ่มีเหตุผลคือแบบนี้
ฮะอิหยังก็ เห็ดหยังก็
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
ต้องมีเห็ดเพาะเนาะอยากได้เห็ดเพาะ
บ่มีดอกเห็ดเพาะ
ไม่รู้ว่าเห็ดเพาะมันคือ ขึ้นตามเคยสั่ง
อืมฉันก็บ่รู้จักคือกันว่าเห็ดเพาะ
ย่านี่มีทุกคนนะคุณว่าเพิ่นอยากกิน
อ๋อ เบิ่งดูล่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งหน่อไม้ข่อยดูข่อยบ่ได้มาตัดแค่บ่จักมือเนี่ยสองสามมือติเนี่ยเบิ่งดูล่ะ
มึงเอ้ยผู้ใดขี่ซาเล้งมา
โอ้เพิ่นมามาทุ่งนาเพิ่น เพิ่นมาทุ่งนาเพิ่นเบิ่งดูล่ะพี่น้องหน่อไม้แหม่เตยบ่ได้ตัดสองสามมือว่างใดที่เตยตัดกับอีซ้วยน่ะเบิ่งดูค่าเดียวแบบไม่เนี่ยป๊าด อันนี้จงได้อันนี้จงไว้จงไว้มันมันมันคือล้ำแล้วซ้วยจงไว้ก่อน ให้มันคือล้ำซะ อันนี้คือล้ำแล้ว จงไว้ก่อนพี่น้องจ๋า
อืม
มันขึ้นหลายๆ
คืออะไรบ่
อู้
คนคนอึดอยู่อึดกินน่ะอะไรก็มีอยู่ไม่กินบ่คือจานอะไรบ่ที่มีแล้วบ่คือจานได้บัดนี้
แม่นบ่อึด
อืมอีหลีแล้วมันคืออยากว่าซั่นน่ะ แม่ <laughs> ก็ได้ก็
<laughs> บ่คือจาก
ลองว่าจักสมัยกี้ผู้ใดเนาะหน่อไม้เนาะเออ
โอ้ อีหลีแล้วอันนี้จงไว้ให้มันเป็นขึ้นกอขึ้น
บ่ผู้บ่มีเพิ่นไปหาอยู่เทิงภูมึงหาไม่เฮ็ดไว้เจ้าของมีอยู่เต็มต้นอยู่ก็บ่เฮ็ดเนาะ
ให้มันเป็นกอ เจ้ บ่เฮ็ดแล้วหลายคักเบิ่งเบียงเบิ่งกออยู่ต้นหน้าอัน
เสีย
ไปขึ้นไปล้ำแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งแค่บ่กี่มือแหม่เบิ่งดู เตยบ่ได้มาสับกับอันอีซวย
โอ้ยแต่หน้าฝนไม่กลัว
ข้าเดียวขึ้นข้าเดียวขึ้น ลมพัด เดี๋ยวไปทำความสะอาดเห็ดก่อน เบิ่งมืออื่นหน่อยสิย่างรออีกว่ามันสิขึ้นอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะมืออื่นเนาะก็ค่อยย่างรอกันไหมจ้ะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจะค่อยพบกันคลิปใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี หลัง เอฟ ซี พอหมด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่อยมาย่างเหยียบของเขาบ่มัน ทาอย่างเขา
อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนจ้าสวัสดีจ้า